แม่โบคะ ลูกเป็นผื่นที่หน้า แขนขาลำตัว คันเกาไม่สบายตัว ทาครีมทายาอะไรให้ลูกหายดีคะแม่ วันนี้แม่โบมาแนะครีมทาเพื่อลดปัญหาผื่นแดงคันของลูกน้อย ที่ทาแล้วช่วยลดอาการคันได้ใน สามสิบ นาที ที่ไม่มีสเตียรอยด์ทาหน้าลูกได้ ทาแขนขาลูกได้ ทาได้บ่อยครั้งก็ยังสบายใจ นั่นก็คือ Bepanthen เซนซิเดิร์ม ครีมตัวนี้นั่นเองค่ะ ช่วยลดอาการคันที่เกิดจากผิวแห้ง ผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ อาการแพ้ที่ผิวหนัง ทาแล้วช่วยลดอาการคันได้ใน สามสิบ นาที หลอดนี้ฟื้นฟูผิวเพราะมีโปรวิตามิน บี ห้า เสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ลดอาการผิวแห้งลอกเป็นขุยได้ด้วยมีเซรามายให้ความชุ่มชื่นและลดการเสียน้ำเพราะมีกลีเซอรีน อีกทั้งมี shea butter และ sea buckthorn oil ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหนัง และด้วยมีเทคโนโลยี lipid lamellar technology ที่ช่วยปกป้องเกราะป้องกันผิวให้ชุ่มชื่นลดอาการระคายเคือง ผื่นแดง และลดอาการคัน ตัวนี้อ่อนโยนเหมาะกับผิวที่บอบบาง ทาหน้าลูกได้ ทาตัวได้ ใช้ได้กับเด็กที่อายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไป หรือจะเป็นวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ที่ผิวติดสารสเตียรอยด์หรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาคือ seb derm ผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ที่จะมีปัญหาผิวคือแห้งลอกแล้วก็คันมาก ใช้ตัวเนี้ยยิ่งตอบโจทย์ เพราะว่าจะช่วยลดอาการคันได้ใน สามสิบ นาทีหลังทา สามารถทาได้บ่อยครั้งไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีน้ำหอม และไม่มีสารกันเสียค่ะ หลอดนี้ลูกๆบ้านไหนหรือใครที่มีปัญหาผื่นแพ้แดงคัน ช่วยแก้ปัญหาผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ แม่โบแนะนำเลย บีแพนเธน เซนซิเดิร์ม ครีมหลอดนี้ควรมีติดบ้านไว้เลยนะคะ